กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ลุย
พายุเอ๋ย จงพัดไปอัศวิน ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ฝาก
กฎของอัศวิน
ที่เหลือด้วยนะ
อัศวินมังกร ออกครับ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ลุยเลยนะ
เยี่ย
จ้า สำเร็จ
ฮ่า แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ลูกไปซะ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
เฮ้ย
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
รับนี่ไปซะ
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
แรดพ่นไฟพวกมันกิน
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
เฮ้ย
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
เฮ้ย
ลุยเลยนะ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
เฮ้ย
อย่า
ลุยเลย
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ลูกไปซะ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
รับนี่ไปซะ
ความชั่วย่อมต้องชดใช้
แรดพ่นไฟพวกมันกิน
พายุเอ๋ยจงพัดไป
เฮ้ย
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
บทเพลงแห่งการรักษา จ้ะ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ลุยเลย